กรณีที่ทางคุณอภิสิทธิ์เองรวมถึง สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์หลายท่านเนี่ยออกมาโจมตี กรณีที่ไฟฟ้า ใน 14 จังหวัดภาคใต้ดับ แล้วก็จี้ความรับผิดชอบให้ รัฐมนตรีพลังงานเนี่ยนายพงศักดิ์และพงษ์ไพศาลเนี่ยลาออก ซึ่งผมมองอย่างอื่นไม่ได้เลย คือมองกันแค่เกมการเมือง คือเรื่องนี้ไฟดับเนี่ย วันนี้ทาง กระทรวงพลังงานรวมถึง ผู้ที่รับผิดชอบเองเนี่ยเขาก็ชี้แจงแล้วว่าเป็นอุบัติเหตุ นะครับ และทำให้เกิดไฟดับที่สำคัญรัฐมนตรีพลังงานเนี่ยท่านก็มีสปิริต ได้ออกมาขอโทษประชาชน นี่คือสิ่งที่ให้เห็นถึงวุฒิภาวะ ความเป็นผู้นำของ สมาชิกพรรคเพื่อไทยรวมทั้งรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย ซึ่ง ผมมองว่าเห็น ความ แม้แต่เกิดอุบัติเหตุท่านก็ออกมาขอโทษแต่สิ่งที่ กำลังดำเนินการโดยเฉพาะคุณอภิสิทธิ์ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านเนี่ย ต่างกันครับ ไม่ว่าบริหารราชการผิดพลาด คนตายเกือบ100 ศพเจ็บ 2,000 กว่าเกิดการทุจริตที่ผมเคยตรวจสอบแม้แต่เรื่องปลากระป๋องเน่า ไปแจกพี่น้องพัทลุงรัฐมนตรีลาออก โครงการไทยเข้มแข็งของกระทรวงสาธารณสุขจนรัฐมนตรีลาออก ในขณะนั้นนะครับต้องเปลี่ยนกระทรวงกัน และที่สำคัญตรวจสอบโครงการชุมชนพอเพียง เลขาธิการ นายกลาก็ถึงกับลาออกและเปลี่ยนตำแหน่ง แต่คุณอภิสิทธิ์ไม่เคยออกมาขอโทษนะครับ แต่วันนี้หนักไปกว่านั้น สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยที่เป็นประธานกรรมาธิการเนี่ย โดยเฉพาะคุณมนตรีปาน้อยนนท์สสประจวบพรรคประชาธิปัตย์ฐานะประธานกรรมาธิการ พลังงานสภาผู้แทนราษฎรก็จะเรียกรัฐมนตรีเข้าไป รวมถึงเขาเรียกว่า เหมือนกับน่าจะเป็นการแท็กทีมนะครับ ก็จะมี ประธานกรรมาธิการในส่วนของประชาธิปัตย์อีก ก็จะเรียกรัฐมนตรีพลังงานและผู้เกี่ยวข้อง ไปชี้แจงเรื่องนี้อีก โดยเฉพาะ คุณเชนเทือกสุบรรณประธานกรรมาธิการองค์กรตามรัฐธรรมนูญรัฐวิสาหกิจองค์การมหาชนและกองทุนสภาผู้แทนราษฎรก็จะมีการดำเนินการลักษณะนี้อย่างนี้อีกนี่คือผมมองอย่างอื่นไม่ได้ว่า วันนี้ นายอภิสิทธิ์รวมถึงสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยใช้เรื่องนี้ในกรณีที่ไฟดับในภาคใต้เนี่ยซึ่งเป็นเรื่องอุบัติเหตุแต่เป็นเกมการเมืองในการมุ่งโจมตี รัฐมนตรี พลังงาน รวมถึงเพื่อให้กระทบไปยังรัฐบาลแล้วใช้กรรมาธิการเนี่ยเป็นเครื่องมือ เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องครับกรรมาธิการเนี่ย เขามีหน้าในฐานะที่ฝ่ายเป็นฝ่ายนิติบัญญัตินะครับต้องตรวจสอบและก็เป็นกลาง การดำเนินการลักษณะนี้ เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าถ้ากรรมาธิการเนี่ย ไม่ว่า กรรมาธิการพลังงานหรือกรรมาธิการองค์กรตามรัฐธรรมนูญที่มีประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นประธานเนี่ย ถ้าเรียกไปด้วยความบริสุทธิ์ใจให้ข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นประโยชน์ประชาชนก็เป็นสิ่งที่ดี ก็เป็นหน้าที่ที่ทำได้แต่ถ้าลักษณะมีการน่าจะเป็นการตั้งธง แล้วเรียกไปเพื่อลักษณะเหมือนดิสเครดิตกันอย่างเงี้ยก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นะครับผมจึงเรียกร้องว่าวันนี้ ใน ไฟดับใน 14 จังหวัดภาคใต้เนี่ยรัฐบาลก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นรัฐมนตรีพลังงานก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นประชาชนยิ่งไม่อยากให้เกิดขึ้นเพราะนั้นเรื่องนี้เมื่อมีรัฐบาลเองโดยเฉพาะท่านนายกเองก็ได้ตั้งคณะทำงาน แล้วก็ หามาตรการในการป้องกันวันนี้เราต้องช่วยกันนะครับและที่สำคัญหนักกว่านั้นมีการปล่อยข่าวลือในโซเชียลเน็ตเวิร์ก รวมถึงการปล่อยข่าวลือในพื้นที่ว่าการที่ ฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลดำเนินการบอกว่าไฟดับในครั้งนี้ เป็นลักษณะเหมือนการสร้างสถานการณ์ หนักเข้าไปอีกครับ เพื่อจะ มีการสร้างโรงไฟฟ้า มีการผลักดันสร้างโรงไฟฟ้าที่กระบี่นี่คือเป็นสิ่งที่ผมมองว่าเรื่องนี้ เป็นสิ่งที่เป็นการ โจมตีกัน และหวังผลทางการเมืองอย่างชัดเจนนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเพราะว่าการดำเนินการในการสร้างโรงไฟฟ้าต่างๆมีหลักมีเกณฑ์อยู่แล้วเพราะนั้นเรื่องนี้ผมจึงไม่อยากพี่น้องประชาชนสับสนโดยเฉพาะคนที่หาประโยชน์จากเรื่องไฟดับ แล้วนำมาเป็นเกมการเมืองในการมุ่งโจมตีรัฐมนตรีเพื่อกระทบไปยังรัฐบาลเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับวันนี้อยากเรียกร้องให้คุณอภิสิทธิ์รวมทั้งประธานกรรมาธิการต่างๆขอให้ทำหน้าที่โดยสุจริตอย่าลักษณะเหมือนมา ตั้งธง แล้วน่าจะเป็นการกล่าวหากันเป็นสิ่งที่ไม่ชอบและก็ไม่ถูกต้องนะครับ